ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมจะ test มอเตอร์เครื่องมือสองนะครับ ลูกค้าจองไว้นะครับอยู่สระบุรี นะครับลูกค้าสั่งทำนะครับ เครื่องมือสองผมมีนะครับเดี๋ยวเข้าอีก นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ เนี่ยครับตัวเก่าๆ ทองแดงใหญ่มาก ตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกันกับของโรงงาน ของสามยอดนะครับที่เป็นมอเตอร์ตัวสีทอง เป็นเครื่องรุ่นเก่าๆทองแดงใหญ่มากนะครับพวกนี้ อาการมอเตอร์ที่ ลูกค้าโทรมาถามเยอะนะครับก็เจอกันทุกคนนะครับ ร้อนแล้วตัด ร้อนแล้วตัดนะครับสีข้าวหนึ่งกระสอบ ดับอยู่ 3-4 ครั้ง 5 ครั้งอย่างนี้นะครับ อาการอย่างนี้ตัวควบคุมมันทำงานนะครับ ต่อให้เราไปเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับก็ไม่หายนะครับ ถ้าจะทำก็ต้องทำให้จบครั้งเดียวนะครับตัวนี้แล้วปัญหานี้ก็จะไม่กลับมาอีก นะครับ ก็อันนี้ ลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ โทรมาถามเยอะนะครับหรือแอดไลน์ผมไว้นะครับแล้วผมก็จะส่งคลิปการทำให้ดูนะครับ เคสอย่างนี้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อลูกใหม่หรือค่าซ่อมที่แพงนะครับอันนี้เราสามารถทำเองได้ขอแค่มีเครื่องมือครบ ก็จะประหยัดไปได้อีกเยอะนะครับ บางตัวที่ผมทำไปนะครับ ปกติตัวควบคุมความร้อนจะอยู่ด้านข้าง แล้วมันก็จะมีบางรุ่นนะครับที่ซ่อนอยู่ข้างบนที่ผมทำไปเครื่องมือสองนะครับพี่เขาบอกว่าเอ้าทำไมมันตัด ผมก็เลย รื้อตัวนั้นออกมาดูนะครับ มันก็อยู่ มันซ่อนอยู่ข้างบนนะครับ ไม่เคยเจอนะครับรุ่นนั้น ก็เลยเอ้าใครเอาออกแล้ว ผมก็เทสไปหนึ่งกระสอบไม่ตัดนะครับผมก็คิดว่ามันผ่าน แต่ก็ เครื่องมือสองนะครับที่ผมส่งไปก็คือ ผมดูแลให้เหมือนเดิมนะครับถ้ามันไม่ผ่าน นะครับผมก็จะส่ง อีกลูกเข้าไปให้นะครับลูกค้าก็ เอาไปหมุนใส่เครื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวควบคุมตัวเล็กๆนะครับเห็นไหม มองเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะทำยังไงให้มันหายขาดไปเลยนะครับ ถึงจะเป็นมอเตอร์เก่านะครับสตาร์ทติดเหมือนเดิมปกติ ในงานซ่อมของผมนะครับ ทำยังไงจะให้ปัญหามันหมดไปนะครับ อย่างเช่น มอเตอร์บางตัวนะครับ คาปาสตาร์ท ระเบิดบ่อย นะครับทำไมมันระเบิดนะครับก็คือกำลังไฟของบ้านเรานะครับมันไม่ถึง ตัวนี้มันก็เลยรับน้ำหนักนะครับนี่คือตัวคาปาสตาร์ทครับเขียนไว้ DC 60 นะครับ ตัวที่ติดมากับเครื่องอาจจะเป็น250 VAC นะครับแต่ของผมใช้ ตัวสูงสุดเลย330อันนี้คือมันจะสตาร์ทเร็วขึ้น สตาร์ทปุ๊บมันจะมาหาตัว capa run นะครับ ตัว run ตัวนี้ ตัวที่ติดมากับมอเตอร์นะครับ ค่ามันก็จะน่าจะเป็น350แต่ของผมใส่450ใส่450 VAC นะครับ ก็คือเอาตัวสูงสุดเลยนะครับไม่จำเป็นต้อง เอาเป็นตัวเดิมนะครับตัวเดิมมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันก็จะเท่าเดิมนะครับมันไม่ได้ช่วยดึงประสิทธิภาพของมอเตอร์ขึ้นมา ไม่ได้สอนนานแล้วนะครับ วันนี้ผมว่าจะทำเครื่อง มือสองแล้วก็ มีหัวสีของบ้านดุงครับ จัดเข้าระบบงานหนัก อันนี้ก็เลยมาสอนคลิปมอเตอร์นะครับไม่ได้ลงนานแล้ว แล้วก็มีส่งเครื่องแซม8พัทเวนวันนะครับที่บ้านสามพร้าว พี่เขาติดตามมานานแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมมีขายแต่ตามร้านทั่วไป เขาก็จะซื้อพวกของมอเตอร์รอบต่ำนะครับมาขายความจริงมันใช้ได้หรือเปล่า ก็เห็นหลายๆท่านเอาไปเปลี่ยนนะครับ ปัญหาก็ไม่จบอยู่ดีนะครับ มันเป็นเฉพาะนะครับเนี่ยน้ำหนักเยอะ เยอะกว่าตัวพวกนั้นนะครับ เนี่ยครับ เวลาพวกคาปาเสียเนี่ยนะครับ มันจะเป็น น้ำใสๆอยู่ข้างในนะครับผมไม่รู้ว่าน้ำอะไรไม่เคยเรียน ตัวนี้มันจะเบาเลยนะครับ ถ้ามันเริ่มเบาสตาร์ทเริ่มช้า เราก็เปลี่ยนตัวนี้เหมือนแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตหมด มันก็สตาร์ทไม่ติด ก็ในงานแก้ไขนะครับผมก็จะเริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ กล่องสวิตช์นะครับมีสิ่งสกปรกทำความสะอาดออกนะครับหน้าทองขาว ตัดออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทำมอเตอร์ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจโทรมาถามก่อนนะครับ อันนี้ผมยินดีสอนนะครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ เนี่ยครับ มีตัวเดียวที่ควบคุมอยู่ บางท่านก็เปลี่ยนนะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมตัดออก บางตัวก็จะมีตัวควบคุม 2 ตัวนะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้นะครับ มีตัวควบคุม 2 ตัว capa start capa run ผมก็จะเปลี่ยนด้วยเลยนะครับ เครื่องมือสองรับรองว่า ถ้าไม่ชัวร์จริงๆ ผมก็ไม่ปล่อยออกไปนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นทองขาวเราก็ขูดนะครับ ขูดเพื่อที่จะเชื่อมให้มันติด ให้มันเห็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็ตัดออก มันจะมีสองเส้นนะครับ ก็เอาเชื่อมกันเลย แล้วบางท่านที่มอเตอร์มันสั่นนะครับ มีพี่คนหนึ่งที่โทรมาถามบอกว่าทำไมมันสั่นนะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ เราต้องตั้งศูนย์ใหม่ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตั้งศูนย์มันก็ เนี่ยครับ ทุ่นตัวนี้ ทุ่นตัวนี้นี่ครับ มันไปสะกิดกับตัวข้างในครับ เขาเรียกว่าช็อตกระแสครับ มันก็จะสั่นนะครับ ก็คือถอดออกมาแล้วก็เลื่อน mark ใหม่นะครับ เลื่อน mark ใหม่ เลื่อน mark เอาจุดที่มันไม่เสียดสีนะครับ ถ้าเสียดสีปุ๊บมันก็ช็อตกระแสปั๊บ แล้วเวลาเราต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไป ต่อเข้าไปปุ๊บ ก็ต้องย้อนกลับขึ้นมาด้วย ใจเย็นครับ อันนี้ทำได้เกือบทุกคน ขอแค่มีเครื่องมือครับ ก็ถ้าเอาไปให้ช่างซ่อมก็น่าจะประมาณพันกว่า หรือบางที่เขาอาจจะแนะนำให้ซื้อลูกใหม่เลยด้วยซ้ำนะ เว้ากับพ่อเพิ่นเนี่ย เอาไปเว้าเลย
ฮัลโหลจ้า
ก็ถ้ามอเตอร์ไม่ไหม้จริงๆนะครับ ถ้าเรามีเบรกเกอร์ 20 แอมป์เนี่ยครับ ยังไงก็ไม่เสียครับ มอเตอร์ซ่อมได้หมด ถ้าจำเป็นต้องได้ตัดเชือก ตัวที่อยู่ด้านในนะครับ เราก็เอาสายรัด นะครับมารัด ไม่ต้องไปร้อยเชือกใหม่นะสายรัดก็ได้ อันนี้น่าจะมีรอยซ่อมแล้วนะครับ แต่น่าจะไม่จบ นะครับ เชือกตัวนี้มันเป็นเชือกใหม่ น่าจะมีรอยซ่อมแล้ว เนี่ยครับ เป็นเชือกใหม่ แต่น่าจะแก้ไม่หาย น่าจะแก้ไม่หายก็เลย ขายเป็นเครื่องมือสอง เทิร์นเอาเครื่องใหม่นั่นแหละครับ นะครับ มีรอยซ่อมแล้ว เนี่ยเชือกใหม่ ตามไว้นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มีอะไหล่รถเกี่ยว แต่ถ้าปิดฤดูกาลอะไหล่รถเกี่ยว ปิดฤดูกาลอะไหล่รถเกี่ยวปุ๊บนะครับ ก็เตรียมเลยครับ ผมไปไหนผมก็จะบอกลงคลิปก่อนนะครับ ถ้าโชคดีก็ โทรมานะครับ ผ่านทางนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านก็จะแวะเข้าไปดูให้ ช่วงนี้งานซ่อมข้างนอก ไม่ค่อยได้ออกเลยนะครับ ทำไม่ผ่านจริงๆ แต่ถ้าจบฤดูกาลรถเกี่ยวก็ ปกตินะครับ ผมก็ออก เคลียร์งานหน้าร้านเสร็จผมก็ออกนะครับ เนี่ยครับตัวเซ็นเซอร์เอาออกให้หมด แล้วก็เชื่อมกันแค่นั้น แล้วก็เปลี่ยน capa start capa run ตัวที่สูงที่สุดเลยนะครับ ผมขายตัวละ300 300 380รวมส่งนะครับ ตัวสูงสุดนะครับ capa start capa run ตัวนี้แล้วผมก็ใช้แต่ตัวนี้ด้วยนะครับ เคยไปเปลี่ยนแล้วนะครับเคยเอาตัวเดิมค่าเดิมไปเปลี่ยน แต่ไม่จบนะครับเดี๋ยวก็เป็นอีก เดี๋ยวปัญหาเดิมก็กลับมาอีก แต่ว่าใส่ตัวสูงสุดเข้าไปปุ๊บ จบ ทุกตัว ผมก็เลยทำงี้เลย ก็ในทางทฤษฎีเขาไม่ทำกัน เขาก็จะว่าเอาค่าเดิมๆนั่นแหละครับใส่ ช่วงนี้ลูกค้าที่อยู่ใกล้ ถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็เอามาที่ร้านจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมออกจากร้านไม่ได้นะครับช่วงนี้ ส่งมาหรือเอามาที่ร้านได้เลยนะครับรอเอาได้เลยนะครับขอแค่ เครื่องมันมีปัญหาตรงไหนผมจะแก้ให้ก่อน อ้อมหยิบสายรัดให้หน่อย เอาสีดำ เอาสีดำ2 อัน ก็ก่อนจะซื้อเครื่องสีนะครับ ดูคลิปเยอะๆนะครับดูคลิปที่ไม่ตัดต่อนะครับ ก็ เครื่องใหม่ผมก็มีทุกรุ่นนั่นแหละครับ ก็ลูกค้าก็สั่งประกอบได้นะผมก็สั่งมาได้ทุกรุ่นนะครับมีไม่กี่โรงงานหรอกครับมี5โรงงาน 4-5 โรงงานนะครับ มีแต่ ของใครจะใช้มอเตอร์ตัวที่ดีกว่า และก็ การสั่งซื้อ เฮียสามยอดไปซื้อเองนะครับเป็น QC เอง ก็เหมือนไปเลือกซื้อของเองนะครับถึงได้ของที่ดีมานะครับคุณภาพ ทำไมขายแพงกว่าเขา1,000 2,000นะครับ แต่คุณภาพของเหล็กพวกนี้นะครับ ต่างกันเยอะนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับต่างกันเยอะ ก็ส่งนะครับเครื่องพวกมือสองอย่างเงี้ยผมก็ส่งนะครับแต่ว่า ถ้าสั่งทำก็ต้องมัดจำไว้ประมาณ500 1,000ก็ได้นะครับเครื่องมือสองผมก็ทำให้เครื่องนี้ผมจะทำให้ พ่อที่อยู่สระบุรีนะครับ พ่อบอกว่าอยากได้ชุดร่อนบนด้วยชุดร่อนหน้าด้วยนะครับแล้วก็จัดเข้าระบบงานหนัก เนี่ยพวกนี้ทำความสะอาดออกนะครับเนี่ยพวก เนี่ยเป็นทองแดงเนี่ยครับ เราเอากระดาษทรายขัดด้วย ก็มีลูกหนึ่งนะครับที่มันซ่อนอยู่ผมไม่เห็นนะครับก็ส่งเครื่องไปให้ลูกค้า ที่พี่เขาซื้อเครื่องมือสองไปนะครับ โทรมามันดับนะครับผมก็งงเลย เอ้า ทำไมผมเคลียร์ออกแล้ว ผมก็เลยส่งลูกใหม่ไปนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าส่งลูกเก่ากลับมา ปรากฏว่าจบนะครับตัวใหม่ที่ทำไป ตัวเก่าที่เอากลับมานะครับผมก็ตัดออกก็จบ นี่ครับจุดสำคัญที่นี้ครับจุดสำคัญ มันมาอยู่ตรงนี้ แต่คาปาสองลูกนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูจุดสำคัญก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีจุด mark โรงงานพวกเนี้ยครับ จุด mark โรงงาน แต่ทำไมมันกระโดดครับ เวลาเราใส่เข้าไป เนี่ยจุดสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับทีนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ลื่นที่สุด เนี่ยครับ ตรงที่ลื่นที่สุด เอาตรงที่ลื่นที่สุดนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไป น็อตมอเตอร์นะครับ ค่อยๆไล่เข้าไปนะครับ อย่าไปขันทีเดียวให้มันสนิทเลย ทีนี้ต่อเข้าไปแล้ว มันจะเห็นเสียงมันจะดันลูกปืนมาทางนี้ แล้วก็ต่อคืน เนี่ยครับ หายแล้ว ผมจะลองให้ดูเลย ว่ามันจะกระโดดไหมนะครับ แต่บางทีผมทำก็กระโดด บางทีผมทำก็กระโดด กระโดดแล้วก็ตั้งตรงนี้ใหม่แค่นั้นเองนะครับ ตั้งตรงนี้ใหม่นะครับ อาการที่ช็อตกระแส ก็ตอกออก คลายน็อตด้านท้ายนะครับ แล้วก็ เอากระแทกกับพื้น แล้วก็ตั้งตรงนี้ใหม่ ตัวนี้เดี๋ยว ยังไม่ลองนะครับ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนขาปลาด้วย เนี่ยครับ อาการร้อนแล้วตัด ร้อนแล้วตัด ถ้าไม่เข้าใจ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าสงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ